เป็นไลฟ์สดเหรอ
เอ้ยมันไม่ใช่ของแบบ เอ้ยโทรเพียงแค่คุณโทรมาเดี๋ยวนี้คุณจะได้นี้นี่ซื้อเลยซื้อเลย confirm เลยมันไม่ใช่ไง <laughs> ราคาเป็นหมื่นต้องแบบเสนอราคานั่นนู่นนี่ภาษีอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยแบบความคนเรามันจะพิเศษไงมันจะต้องเดินผ่านกล้องอ่ะ เดินอ้อมก็ได้ไม่ทำ ไม่รู้เหมือนกันเป็นอะไร <laughs> ลูกพี่ผมเองคนเนี้ย
กระเป๋าราคาเป็นหมื่นมันยังนั่นเลย
<laughs> ช่อง นะ เออ มันตรงความต้องการไงถูกใจมันไม่มีคำว่าแพงไง อันนี้มันต้องสอบถามรายละเอียดไง โอ้โหไฟดูดเปล่า <laughs> มีประกันเปล่าอย่างเงี้ย
คุณภาพให้ฟรี 3 วัน
มันต้องแบบเอ้ยเห็นมันไม่ใช่ของแบบเห็นถูกใจใช่เลยซื้อเลยจบมันไม่ใช่ไงมันไม่ได้เขาเรียกอะไรเราไม่ได้ขายความสวยงามไง ถึงมันจะสวยก็เหอะแต่มันเป็นของใช้งานนะ <laughs> เขาต้องนึกว่าเราขายเนื้อแน่เลยว่ะเขาจอดรถดูเลยอะ <laughs> จอดรถหันมาดูพี่บอยเลยอะเกียร์ แล้วก็พอผมหันไปมองเขาก็เลยขับรถออกไปอะไรวะ พูดอะไรใส่กล้องก็ได้นะอย่าไปตัดเสียงออกเอา <laughs>
ไม่ตัด
ฮะ
ไม่ตัด
อะไรนะ
ทำไมไม่ตัด
เดี๋ยวยังไม่ตัด เอาก็ไม่เห็นเป็นไรเลย <laughs> ตัดดิผมพูดเยอะขนาดนี้ เลยว่าแค่เรียงไอ้นี่อย่างเดียวก็3 นาที4 นาทีแล้ววะ เอาให้เสร็จเอาให้เสร็จ เดี๋ยวพอไปใส่ในวิดีโอตรงนี้ก็ต้องเร่งเอาเหมือนแบบพอเรียงปุ๊บเสร็จเลย <coughs> ถ่ายจริงประมาณ3 นาทีพอไปอยู่ในวิดีโออาจจะประมาณสัก30 วิ <coughs> ใช่ไหมมันก็ต้องงั้นอะเนาะใครจะแบบมาถ่ายนั่งเรียงนานๆ ไม่รู้ทำเร่งวิดีโอได้หรือเปล่าก็ไม่รู้อีกอะ เดี๋ยวอันไหนเห็นหน้าพี่เดี๋ยวผมตัดออกให้หรือจะให้เบอร์หน้าไหม <laughs> เบอร์หน้าไงเหมือนผู้เสียหายกันนามสมมุตินะ <laughs> เฮ้ยทำเป็นแล้วนะเบอร์หน้าน่ะ